ข่าวด่วน บัตรคนจน รัฐประกาศแล้วล่าสุด ถ้าไม่อยากโดนตัดสิทธิ์ ให้รีบทำสิ่งนี้ ก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช็คสถานะไม่ผ่าน รีบแก้ไขด่วนก่อนจะหมดเขต ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมื่อเช็คสถานะแล้วปรากฏว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนสามารถแก้ข้อมูลได้ที่ไหนบ้าง วันนี้ช่องของเรามีข้อมูลมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ ดังนี้ค่ะ แก้ไขสถานะการลงทะเบียนไม่ผ่านได้ที่ช่องทางดังนี้ กระทรวงการคลังได้กำหนดให้แก้ไขสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ หน่วยงานที่รับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศสังกัดกรมบัญชีกลาง ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศภายใต้กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต และศาลาว่าการเมืองพัทยาเมืองพัทยา ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้แก้ไขดังนี้ ให้รีบติดต่อแก้ไขโดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียน ที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้ำนะคะว่าจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิฉะนั้นแล้วถ้าแก้ไขไม่ทันตามเวลาที่กำหนด ก็จะหมดสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ทันทีนะคะ ล่าสุดนายพรชัยถีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวลา เก้านาฬิกา มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เก้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน สิบสองล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันหกสิบสาม ราย ซึ่งจำนวนผู้ลงทะเบียนข้างต้นเป็นเพียงจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น อย่าลืมนะคะผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วสถานะขึ้นว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้รีบแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิฉะนั้นแล้วถ้าแก้ไขไม่ทันตามเวลาที่กำหนด ก็จะหมดสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ทันทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ